กอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่ใน
เหนียว
ขอขวดของ
เหนียว
คอควายเข้า
นา
คอคนขึง
ไก่
ฆอระฆังข้าง
ปลา
งองูใจ
หนึ่ง
นอน
งองูใจ
ตา
จอจานใช้
ดี
ฉอชิงตี
ตัน
ชอช้างวิ่ง
นี้
ซอโซ่ล่าม
ดี
ชอกระเชอคู่
ดัน
ยอผู้หญิงโส
ปา
ดอชฎาสวม
ปัน
ตอประตักหุน
อัน
ทอทหารเข้ามา
ยอย
ทอนางมณโฑหน้า
ดาว
ทอผู้เฒ่าเดิน
เงา
ดอเณรไม่
มอน
ดอเด็กต้องมิ
มุง
ตอเต่าหลัง
ตุน
ถอถุงแบก
ตุน
ทอทหารอด
ตุน
ทอธงคนนี้
ยม
นอหนูฝัก
ไป
บอใบไม้ทับ
ตุ้ม
ปอปลาตา
ตุ้ม
ผอผึ้งทำ
ยัน
ฝอฝาทน
จาน
พอพานวาง
ตุ๊บ
พอพานวาง
ตุ๊บ
พอพานวาง
ตัน
พอฟันสะอาด
ตัน
พอสำเภากลาง
ไป
มอม้าคึก
ตัด
ยอยักษ์คิ้ว
ใหญ่
รอเรือพาย
ไป
ลอลิงไต่
ยาว
วอแหวนวง
จา
สอศาลาเงียบ
ยัง
สอฤาษีหนวด
ยาว
สอเสือดาวคะ
นน
หอหีบใส่
ปา
ตอจุฬาท่าพระ
ยน
ออ่างเนือง
นอน
ฮอนกฮูกตา
โต
โอ้เก่งยังเล
จบแล้ว
ยตบมือตบมือตบมือ จบแล้ว
ดุ ดุเปีย